สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตย์ที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่า ระวังประเทศจะแตกก่อนที่โลกจะแตก ท่านผู้ชมครับภายหลังเสร็จสิ้นการอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจในสภาผู้แทนราษฎรระหว่างวันที่ 15 ถึงวันที่ 19 มีนาคม 2553 ที่ผ่านมา ถ้าหากมีการถามตอบคำถามชิงรางวัลหรือมีการถามความเห็นประชาชนผ่าน SMS โดยตั้งคำถามว่าใครเอ่ยดีแต่พูดกันแล้วล่ะก็ ผมคิดว่าคงไม่มีใครตอบผิด อย่างไรก็ดีเมื่อนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ประกาศชัดเจนว่าจะยุบสภาราวต้นเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ซึ่งหมายความว่าจะมีการเลือกตั้งทั่วไปราวไม่เกินเดือนกรกฎาคมปีนี้ ผมก็เลยอยากจะถือโอกาสนี้บอกกล่าวแก่พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนคนหนุ่มคนสาวทั้งหลายที่กำลังจะเตรียมตัวไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง ซึ่งจะเป็นครั้งแรกหรือครั้งที่2ที่3ในชีวิตก็ตาม ได้โปรดตั้งสติและเตรียมพร้อมไว้แต่เนิ่นๆเพราะการเลือกตั้งทั่วไปคราวหน้านี้ ซึ่งจะเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม จะเป็นเครื่องชี้ชะตาและตัดสินชี้ขาดว่าประเทศไทยจะก้าวเดินไปในทิศทางใด ข้อแรกที่ผมอยากจะเสนอให้พิจารณาก่อนเพื่อนเลยก็คือต้องดูว่านักการเมืองที่เสนอตัวเข้ารับการเลือกตั้ง โดยมีเป้าหมายคือเป็นผู้นำ ประเทศ จะต้องไม่มีลักษณะนิสัยที่ชอบให้ร้ายป้ายสีและดีแต่พูด ถ้าประเทศได้ผู้นำที่มีลักษณะนิสัยแบบนี้ ประเทศคงไปไม่รอดแน่เพราะนอกจากจะทำให้ประเทศล้าหลังแล้วยังจะทำให้ประชาชนแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุดอีกด้วย แต่ข้อที่สองที่ผมกำลังจะเสนอให้พิจารณา ก็นับว่าสำคัญไม่น้อยไปกว่าข้อแรก กล่าวคือขอให้พี่น้องประชาชนตัดสินใจเลือกไปเลยระหว่างสองพรรคการเมืองใหญ่สองขั้วที่ต่อสู้กันมาตลอดตั้งแต่ก่อนที่จะมีการรัฐประหารเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2549 พูดง่ายๆก็คือถ้าไม่เลือกพรรคประชาธิปัตย์ก็เลือกพรรคเพื่อไทย หรือในทางกลับกันถ้าไม่เลือกพรรคเพื่อไทยก็เลือกพรรคประชาธิปัตย์ ผมมีเหตุผลที่เสนออย่างนี้ครับ ในประการแรกผมคิดว่าถึงเวลาแล้วที่ประเทศไทย จะมีการเมืองในระบบสองพรรคอย่างเป็นกิจจลักษณะเสียที หลังจากที่ประสบความล้มเหลวลุ่มลุ่มดอนดอน หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าเบี้ยหัวแตกซึ่งเป็นจุดอ่อนของระบอบประชาธิปไตยและเป็นช่องทางให้สสขายตัวกันเป็นว่าเล่นมาตลอดนั้น ประการที่ 2 ถ้าระบบสองพรรคไม่เกิดอย่างเป็นรูปธรรม พรรคที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ก็จะเป็นตัวแปรซึ่งมีอำนาจต่อรองสูงมากเกินไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากพรรคดังกล่าวเป็นที่ต้องการเพื่อให้มีการสลับขั้วเปลี่ยนข้างอย่างคราวที่แล้ว ก็จะทำให้ประเทศเสียโอกาส ในการที่จะได้คนในพรรคใหญ่ขึ้นมาบริหารประเทศ ในกระทรวงสำคัญอย่างเช่นกระทรวงมหาดไทย กระทรวงคมนาคม กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงเกษตร และกระทรวงอุตสาหกรรม เพราะจะได้นักการเมืองเกรดซีมาบริหาร ซ้ำร้ายยังเป็นหุ่นเชิดของรัฐมนตรีตัวจริง ซึ่งบงการและหาประโยชน์อยู่เบื้องหลังอีกด้วย และในประการที่ 3 ถ้าประชาชนยังปล่อยให้พรรคการเมืองอันดับที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 มีบทบาท อิทธิพลและอำนาจต่อรองสูง ในระบบการเมืองของประเทศไทยต่อไปเรื่อยๆแล้ว ประชาธิปไตยของไทยก็ไม่มีวันเติบโต ระบบพรรคการเมืองไทยก็ไม่มีวันเข้มแข็ง และเมื่อนั้นวงจรอุบาททางการเมือง ก็จะกลับมาบ่อนทำลายเสถียรภาพทางการเมือง และเสถียรภาพของบ้านเมืองอยู่ร่ำไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากผลการเลือกตั้งคราวหน้า พรรคที่ได้คะแนนเสียงเป็นอันดับ 3 อันดับ 4 อันดับ 5 เข้ามาเป็นกอบเป็นกำจนกลายเป็นตัวแปรที่มีอำนาจต่อรองสูงเกินจริงแล้ว เราคงได้เห็นวงจรอุบาทเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอน ยิ่งถ้ามีการรัฐประหารเกิดขึ้นอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นก่อนหรือหลังการเลือกตั้งคราวนี้ พูดได้คำเดียวว่าตัวใครตัวมันก็แล้วกัน เพราะประเทศไทยแตกแน่ แตกก่อนที่โลกจะแตกด้วยซ้ำไป ท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตย์ที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าระวังประเทศจะแตกก่อนที่โลกจะแตกก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ